เนี่ยเป็นคนดึงอาคารต่างๆมาครับดวงแกดีมากครับ เสนอโครงการไปมาทุกโครงการเลยครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีเงินจ่ายค่าแบบครับพี่ด้วยครับ เชิญครับอาจารย์ตอนนี้ทั้งหมดกี่หลังครับ ตอนนี้นะ
ครับ13กับอาคารสร้างใหม่ครับ
โอ้13หรือ14ให้อาจารย์พงศ์
นะ
กดเลยครับวันนี้ครับแล้วก็แต่งหน้าใหม่เลยครับ14ครับ14ครับ
14ใช่ไหม
14ครับ14นะครับ
เอ่อ
14อาจารย์เสงี่ยมครับ14อาคารหลังแรกอาคารหลังไหนครับ ถูกต้องครับผมเพราะว่าเป็นอาคารหลังแรก14หลังนะครับผม14หลัง อาจารย์จรเชิญครับผมให้เวลา5นาทีครับผม
ครับก็ อยู่มานานครับกับงานอาคาร การขับเคลื่อนแบบนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นการดูแลความสะอาดดูแลนู่นนี่นั่นน้ำ รั่วบ้างประปาไม่มาบ้างไฟ ติดขัดบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของอาคารเราของวิทยาเขตอีสานจุดได้อย่างหนึ่งที่เราเห็นก็คือในมหาวิทยาลัยของเรามันมีต้นไม้เยอะกระรอกมันก็เยอะนะครับ ทีนี้มันก็เป็นประเด็นทำให้เกิดติดขัดเพราะว่าพวกนี้มันวิ่งเล่นตามภาษาของมันมันไปตุ้มนะครับบางทีก็งูเขียวบ้างนะครับ ซึ่ง